ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทุเรียน หลังจากที่เราได้ดูข้าวในนาหนึ่งไร่ใช้วัสดุสิบตันนะครับ ทีนี้เราก็มาศึกษาทุเรียน มาดูว่าทุเรียนที่อยู่ในช่วงฝนนะครับ เขาจะอยู่ลักษณะไหนดูแลอย่างไรนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนหนึ่งไร่ปลูกสี่สิบห้าต้นนะครับ ผมก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับปัญหาที่พบมากที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือแมลงเจาะนะครับ ยอมรับว่าเขามาเจาะจริงๆนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับดูได้ครับ ซึ่งเป็นปัญหาของเกษตรกรเพราะฉะนั้น หากว่าพี่น้องจะปลูกทุเรียนนะครับ โดยวิธีการหลีกเลี่ยง ไม่ได้ใช้สารเคมี หรือยาฆ่าแมลงนะครับ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ พี่น้องทุกต้นนะครับ ก็เป็นปัญหาเดียวกันเลยนะครับ คือแมลงเจาะ เพราะฉะนั้นเรื่องการปลูกทุเรียนเรื่องว่าทุเรียนจะสวยหรือไม่สวย ผมว่าไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ปัญหาก็คือแมลง นี่แหละครับพี่น้อง คิดดูก็น่าหนาดแล้วก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็ใบสะเดาหมัก ใช้เหล้าขาวนะครับ ต้องฉีดทุกๆห้าวัน พี่น้องดูได้นะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนที่ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ แต่ก็เป็นที่ ถูกใจของแมลงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูว่าแมลงลักษณะไหน เพื่อเห็นนะครับ ก็เป็นปัญหาที่หนักมากนะครับ ตอนนี้ก็คือแมลงเจาะ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตามนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน นี่นะครับ ทุเรียนหนึ่งไร่ที่ผมเคยเสนอไปต้นๆแล้วนะครับ สวยมาก ก็พี่น้องดูได้นะครับ ในช่วงหน้าฝนก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาคลุมนะครับ ปล่อยไว้ธรรมชาติ เวลาฝนตกมาก็ให้น้ำ ไหลธรรมดานะครับ ในคลิปนี้นำเสนอว่าปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับทุเรียนช่วงนี้นะครับ คือแมลงเจาะ วิธีการแก้ก็น้ำหมักสะเดาใช้กับเหล้าขาว นะครับ ถึงไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้แมลงกลัวบ้างละครับ เหมือนกับต้นนี้นะครับ เนี่ยต้นนี้ฉีดทันนะครับ ยังหนา ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้เอาแค่นี้นะวันนี้เอาแค่นี้ละครับ สวัสดีครับ